แล้วยื่นขอต่อก็จะมีมีอีกใบหนึ่งประกอบ ซึ่งซึ่งที่นี่ไม่มีครับกว่า เก้าสิบ วันก็คือเขาสามารถที่จะประกอบกิจการต่อได้ เราก็ต้องขอใบตัวนี้ประกอบด้วย ในกรณีที่ใบอนุญาตหมดอายุเราจะไม่ออกใบใหม่ให้
ก็ต้องขอดูด้วยนะ
ใช่ครับ อันนี้ก็ต้องขอดูตัวนี้ด้วย
อันนี้ แบบไหนบ้างฮะทำไมมัน
ของซีเคย
คือคือทางเราไม่รู้เพราะเรารู้แต่ว่าท่านี้ยังไม่ได้รับอนุญาตเราก็เลยมาดูมาดูเสร็จปุ๊บเราก็เห็นกอง
ตรวจมาตรวจสอบท่าเนื้อเหมือนที่ที่เห็นเลยคือเข้ามาปั๊บ
มาด้วยวัตถุประสงค์นะครับผม
ครับจากการที่เราลงพื้นที่วันนี้ ก็เกิดจากการที่เรารับข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาในข้อของการปฏิบัติปัญหาในเรื่องการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบพื้นที่ ว่าแต่ละพื้นที่มีการประกอบ การลักษณะของการ ประกอบกิจการดูดทรายเนี่ย มีความถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไรในตามพระราชบัญญัติตามกฎหมายตามข้อบังคับต่างๆของคณะกรรมการนะครับมาครั้งนี้ก็ต้องการที่จะเข้ามาตรวจสอบนะครับแล้วก็ในเรื่องการพบปะ รวมทั้งขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการเพื่อให้ไปเป็นตามขั้นตอนหรือระเบียบที่กำหนดรวมทั้ง ปัญหาต่างๆที่เรารับทราบไม่ว่าจะเป็นแง่ของการปฏิบัติหรือแง่ของช่องว่างของข้อปฏิบัติต่างๆที่กระทบกระเทือนไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ชาติหรือผู้ประกอบการก็ดีนะครับก็จะนำไปสู่ในการรวบรวมปัญหาในการทำแนวทางในการปฏิบัติเพื่อเสนอ ในการแก้ไขที่สูงขึ้นกว่าระดับของพื้นที่ต่อไปครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกส่วนที่ได้มาร่วมกันตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นทางศุลกากรทางสำนักงานที่ดินนะครับแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็ได้ร่วมกันให้ความรู้และแนวทางในการปฏิบัติรวมทั้งได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการในการให้ข้อมูลนะครับซึ่งอาจจะมีบางประเด็นที่ยังเข้าใจไม่ตรงกันบ้างก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องไป รวบรวมนะครับและก็นำเสนอในการที่จะกำหนดแนวทางในระดับสูงๆขึ้นต่อไปครับ สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับจากการที่ เราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากขึ้นเนื่องจากว่า ในพื้นที่ของ เส้นเขตแดนระหว่างไทยกับสปป.ลาวเนี่ยที่เป็นร่องน้ำตั้งแต่แม่น้ำเหืองเมืองเลยจนกระทั่งมาถึงตลอดแนวของแม่น้ำโขงเนี่ย ยังไม่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจนนะครับยังยึดถือตาม อนุสัญญาต่างๆที่เป็นไปตามข้อตกลงต่างๆที่ยังไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ปัจจุบันก็ได้มีคณะกรรมการฝ่ายเทคนิคในการ ศึกษานะครับซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเส้นเขตแดนเรื่องของร่องน้ำลึก ซึ่งสำคัญที่สุดในการประกอบการดูดทรายในครั้งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศซึ่งอาจจะมีผลต่อเส้นเขตแดนซึ่งอาจจะทำให้เกิดการสูญเสียในเรื่องของผลประโยชน์ของชาติในเรื่องเขตแดนไปบ้างซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางหน่วยงานความมั่นคงก็ได้ให้ความสำคัญและก็ได้ปัจจุบันก็ได้มีการตรวจสอบรวมปัญหาก็ในการปฏิบัติในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในในครั้งนั้นที่มารวมปัญหาในการที่จะ เอาไปแนวกำหนดแนวทางนะครับเพื่อให้ เป็นไปตาม ที่ผลกระทบในเรื่องของประโยชน์ชาติกับผลกระทบของผู้ประกอบการให้อยู่ในน้ำหนักที่มีความ สอดคล้องและก็สมดุลกันนะครับ